ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สนับสนุนให้มีการใช้งานยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และรักษาสิ่งแวดล้อมภายในท่าอากาศยาน โดยจัดให้มีการให้บริการสถานีอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า หรือ อี วี Charging Station ภายในพื้นที่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานไฟฟ้า แบบบูรณาการในท่าอากาศยาน โดยทำการติดตั้งภายในบริเวณพื้นที่เขตการบินจำนวน สี่ พื้นที่ด้วยกัน ได้แก่ บริเวณพื้นที่จอดยานพาหนะฝั่งตะวันตก และฝั่งตะวันออกของอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ หนึ่ง หรืออาคาร แซด วัน พื้นที่จอดยานพาหนะด้านปลายของอาคารปฏิบัติการสัมภาระเปลี่ยนเที่ยวบิน หรืออาคาร ที บี ที และพื้นที่จอดยานพาหนะด้านปลายของอาคารเทียบเครื่องบิน บี หรือ Concourse บี เพื่อให้บริการยานพาหนะและอุปกรณ์ภาคพื้นต่างๆและทำการติดตั้งบริเวณพื้นที่นอกเขตการบิน
บริเวณลานจอดรถระยะยาวโซนอี
จำนวนหนึ่งพื้นที่ เพื่อรองรับการให้บริการแก่รถรับจ้างสาธารณะพลังงานไฟฟ้า รวมถึงเปิดให้บริการเป็นการชั่วคราวสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าของผู้ใช้บริการทั่วไปด้วย เนื่องจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างสถานีอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า บริเวณพื้นที่ Support Facility ตรงข้ามกับศูนย์การขนส่งสาธารณะ หรือ Bus Terminal ซึ่งเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จผู้ใช้บริการทั่วไปจะสามารถไปใช้บริการได้ที่พื้นที่ Support Facility แทน ส่วนจะเป็นเมื่อไหร่ รอติดตามอัปเดตกันนะคะ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ให้ความสำคัญกับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เป็นต้นแบบ Green Airport หรือท่าอากาศยานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแห่งแรกในประเทศไทย ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายภาครัฐในการส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ในการผลักดันความร่วมมือด้านการคมนาคมขนส่งของไทย เพื่อมุ่งสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำ โดยให้ความสำคัญต่อการดำเนินงานที่เป็นมิตรต่อชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม